กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขายลอตเตอรี่เกินราคา เชิญเลือกดูได้เลยครับ งวดนี้รวย งวดนี้รวย
ไอ้หนุ่มป้าเอาใบนี้กี่บาทจ๊ะ
จ้า ครับผม ใบละ120 บาทครับป้า
โอ้ยคุณพระทำไมถึงขายแพงอย่างนี้ล่ะมันผิดกฎหมายนะเองรู้ไหม
โอ้ป้าเนี่ยเหลือแต่เลขเต็งทั้งนั้นเลยนะเธอนาป้าจะซื้อไหมล่ะถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะผมจะได้ขายให้คนอื่นต่อล่ะพี่เลือกเลยครับใบไหนดีครับอ้าวงวดนี้รวยรวยรวยเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขายลอตเตอรี่เกินกว่าราคาที่กำหนดแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะ ปัจจุบันการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ รัฐบาลได้กำหนดให้จำหน่ายในราคาใบละ 80 บาท ซึ่งหากตรวจพบว่าผู้ใดเสนอขาย หรือจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ยังไม่ได้ออกรางวัล เกินราคาที่กำหนดไว้ จะมีความผิดตามกฎหมาย ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับเงินไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงินค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมขอโทษนะครับป้าต่อไปผมจะไม่ขายลอตเตอรี่เกินราคาตามที่กฎหมายกำหนดแล้วครับ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้